มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องของการให้บริการผู้โดยสารนะคะ กรมท่าอากาศยาน ก็เปิดให้บริการอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ ท่าอากาศยานตรัง พร้อมรับเที่ยวบินภายในประเทศค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับใครที่วางแผนที่จะไปเที่ยวภาคใต้นะคะ
อืม
นี่ค่ะพาดหัวว่าเปิดแล้วนะคะ ด้านนายดนัยเรืองสอนอธิบดีกรมท่าอากาศยานออกมาเปิดเผยว่าวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาท่าอากาศยานตรัง ได้เปิดให้บริการอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่สำหรับเที่ยวบินภายในประเทศอย่างไม่เป็นทางการ Soft Opening นะคะ ซึ่งท่าอากาศยานได้เตรียมความพร้อม โดยก่อนการเปิดให้บริการไม่ต่ำกว่าสัปดาห์นะคะ ก็คือก่อนที่จะมีการเปิดเนี่ยก็คือมีการเตรียมความพร้อมมาก่อนหน้านี้แล้วเรื่องของการทดสอบระบบนู่นนี่นั่น
อืม
การให้บริการผู้โดยสารนะคะ แบบจำลองก็ต้องทดสอบก่อน โดยสถานการณ์ผู้โดยสารเดินทางจำนวน 50 คนนะคะที่เขามีการทดสอบเนาะตามขั้นตอนการให้บริการผู้โดยสารภายในประเทศ และก็มีการประชุมสรุปผลการทดลองเปิดให้บริการนู่นนี่นั่นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นประเด็นอย่างเช่น อะไรที่ต้องปรับปรุงอะไรที่ต้องแก้ไข
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความพร้อมมากที่สุดในการเปิดใช้อาคารนะคะ อันนี้คือเขาเล่าให้ฟัง
อืม
ว่าก่อนที่จะเปิดเขาทำอะไรบ้าง มีการทดสอบว่าถ้าผู้โดยสารมา
ค่ะ
50 คนต้องรับรองยังไงต้องบริการรูปแบบไหน
อืม
ก็จะได้เห็นจุดอ่อนจุดแข็งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่น ไฟฟ้าน้ำประปา น้ำต้องมาไฟต้องมีนะคะระบบปรับอากาศแอร์ก็ต้องเย็นฉ่ำนะ
อืม ถูกต้องค่ะ
จะเข้ามาแล้วร้อนเหมือนแบบว่าไม่ได้เปิดแอร์หรือระบบเสียไม่ได้นะคะ
เออไม่ได้ไม่ได้
เรื่องของการติดตั้งรักษาความปลอดภัยอันนี้ต้องอันดับ1 number one เลยแล้วก็เรื่องของป้ายนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ป้ายบอกทางเส้นทางทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในอาคารด้วย รวมถึงการจัดเตรียมบุคลากรให้เพียงพอ เพื่อให้สามารถเปิดใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัยและรองรับผู้โดยสารได้ตามมาตรฐานสากล แล้วก็อย่างที่บอกค่ะวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะท่านรองสกุลดำรงเกียรติกุล พันจ่าโทอนันต์บุญสำราญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอีกท่านหนึ่ง แล้วก็นายกิติชัย ชัยเรืองยศรองอธิบดีกรมท่าอากาศยาน นายบุญเล้ง โลสถาพรพิพิธนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง และก็หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ภายในจังหวัดนั่นแหละค่ะ ตัวแทนสายการบินต่างๆ แล้วก็มีผู้อำนวยการท่าอากาศยานตรังนะคะ นางสาวสุรีรัตน์ทิพโยธา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานตรัง ได้ร่วมต้อนรับค่ะ และก็บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นมอบพวงมาลัยนะคะต้อนรับผู้โดยสารของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่
อืม
FD 3241 สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ SL 824 และสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ DD 529 ในโอกาสที่ท่าอากาศยานบินตรัง ใช้อาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ อย่างไม่เป็นทางการอย่างที่บอกไปนะคะเป็นวันแรกนั่นเอง
ค่ะ
พร้อมทั้งมีการแสดงชุดกีปัสสราหนะด้วยนะคะบริเวณห้องโถงอาคารผู้โดยสาร คือเป็นการต้อนรับบรรยากาศก็ประทับใจค่ะสำหรับผู้ที่มาใช้บริการนะคะคุณผู้ชมเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
น้องแบมอยากย้อนไปสมัยที่คุณครูถามเนาะ อาชีพในฝันอยากเป็นอะไร
แอร์โฮสเตสเท่านั้น
ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
สวยๆแต่งตัวสวย
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีความฝันหนูอยากเป็นเหมือนกันนะ
ๆได้ใช่ไหม
ใช่เป็นได้นะคะ
สวยได้ภาษาได้
เออ
ร้องเพลงให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ถูกต้องค่ะขึ้นไปบนเครื่องก็ร้องเพลงฉ่ำเลยอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรนะคะ
ค่ะจริงๆเป็นอาชีพในฝันหลายๆคนแล้วก็เรื่องของการบริการนะใจต้องบริการรักการบริการแล้วอย่างที่บอกค่ะสนามบินอย่างสนามบินสุวรรณภูมินะคะของประเทศไทยเราก็ติดอันดับนะ
ใช่ค่ะ อืม ถูกต้อง อืม ใช่ค่ะ
สนามบินที่เป็นสนามบินสากลได้ติดอันดับแล้วสนามบินภายในประเทศเราก็ต้องส่งเสริมด้วย
ถูกต้องค่ะเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้คือสนามบินในหลากหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเล็กใหญ่ตอนนี้มีขึ้นเกือบทุกที่แล้ว
สะดวกไงน้องแบมลดเวลาในเรื่องของการเดินทางแล้วทุกวันนี้มีเทคโนโลยีต่างๆเช็คอินได้ก่อนด้วยเรื่องของการอัปเดตเส้นทางก็เห็นว่าสัปดาห์ก่อนนี้ก็เช็คเที่ยวบินนี่ว่าบินไปไหนไปใครจะไปเที่ยวไหนสิงคโปร์ก็เที่ยวได้เช็คแล้วผู้ประกาศเราก็ไปเที่ยวสิงคโปร์อยู่ตอนนี้แล้วก็จะเช็ค
สะดวกมากๆอืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะพี่โฟโต้เดี๋ยวอาจจะให้แอบเอาภาพมาบอกหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมาบอกกันหน่อยมาเล่ากันหน่อยว่า สนามบินที่ไปใช้งานนี่เป็นยังไงบ้างเหมือนภาพที่เราออกหรือเปล่านะคะก็ถือว่าต้องติดตามกันนะคะเพราะว่าตอนนี้การสนับสนุนสิ่งที่อยู่ในพื้นที่ในประเทศของเราถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกหนึ่งรูปแบบแต่สิ่งที่ต้องติดตามสำคัญมากๆก็คือเรื่องของฟ้าฝนในช่วงนี้จะไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามเรื่องของพยากรณ์อากาศสภาพอากาศให้ดีเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุรวมถึงสุขภาพของเราด้วยนั่นเองค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไง ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ โรคที่มากับหน้าฝนนะคะไม่ใช่เพราะผู้ใหญ่เท่านั้นเด็กๆตอนนี้
ค่ะ
RSV ก็ระบาดด้วยนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองด้วย
ถูกต้องค่ะ